ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงของ ตั้งอยู่ที่ หนึ่งสามเก้า หมู่ สิบสอง ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ภายใต้การบริหารงานโดย นางวาสนาวิชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงของ โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบ คนดังนี้ ข้าราชการครู สอง คน บรรณารักษ์ปฏิบัติการ หนึ่ง คน ครูกศนตำบล เจ็ด คน ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง สี่ คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน หนึ่ง คน นักจัดการงานทั่วไป หนึ่ง คน ครูศูนย์การเรียนชุมชน หนึ่ง คน และเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล สอง คน ปรัชญาสถานศึกษา สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ มุ่งจัดการการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ตามมาตรฐาน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่าย อัตลักษณ์ มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ คุณธรรมล้ำ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงของ บริหารงานภายใต้การบูรณาการความร่วมมือ ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงของ จัดการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผู้เรียนทั้งหมด เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น สองร้อยห้าสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สามร้อยยี่สิบสี่ คน
นโยบายที่หนึ่ง ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา
นโยบายที่ หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนาและต่อยอดวิธีการประเมินวิทยาฐานะ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดขั้นตอน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้บริหารและข้าราชการครู ได้รับการพัฒนาการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักเกณฑ์ และวิธีการประเมินตำแหน่ง และวิทยาฐานะ ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement เพื่อสร้างการรับรู้ ความเข้าใจในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน และการเข้าใช้งานในระบบ ดี พี เอ รวมถึงการพัฒนาสื่อและการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน นโยบายที่ หนึ่งจุดสอง ย้ายครูและบุคลากรทางการศึกษา คืนถิ่น กับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน สถานศึกษามีการประชุมสร้างการรับรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการย้ายข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผ่านระบบการย้ายข้าราชการครู รวมถึงการให้ข้าราชการครู รับฟังการใช้งานระบบผ่านทางออนไลน์ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในการใช้งาน นโยบายที่ หนึ่งจุดสาม พัฒนาและต่อยอดการแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา อย่างเป็นระบบและเห็นผลเป็นรูปธรรม สถานศึกษามีการสำรวจหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา และแบ่งกลุ่มสภาพปัญหาหนี้สิน การสร้างวินัยทางการเงินให้แก่คณะครู และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ที่มุ่งเน้นการให้ความรู้และทักษะการบริหารจัดการเงินอย่างมีระบบ ส่งเสริมการทำอาชีพเสริมของบุคลากรในสถานศึกษา นโยบายที่ หนึ่งจุดสี่ จัดหาอุปกรณ์การสอน และสวัสดิการให้เพียงพอและเหมาะสม สถานศึกษามีการสำรวจความต้องการจำเป็นในการใช้อุปกรณ์ในการจัดการเรียนรู้ การสนับสนุน การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ การจัดทำระบบการดูแลรักษา และซ่อมบำรุงอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ นโยบายที่ หนึ่งจุดห้า ดำเนินการยกเลิกครูเวรอย่างเป็นรูปธรรมและต่อเนื่อง ชีวิตและความปลอดภัยของครูสำคัญกว่าทรัพย์สิน ครูมีเวลาจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ สถานศึกษาได้ดำเนินการยกเลิกครูเวร และได้ปรับเปลี่ยนระบบให้มีมาตรการรักษาความปลอดภัย โดยการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด ครอบคลุมพื้นที่ และมีการติดตั้งตู้แดง ไว้หน้าศูนย์การเรียนรู้ทุกแห่ง รวมถึงการจัดทำข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสถานีตำรวจภูธรในพื้นที่ ในการดูแลความปลอดภัยของสถานศึกษา นโยบายที่ หนึ่งจุดเจ็ด ปรับลดภาระงานที่ไม่จำเป็นหรือซ้ำซ้อน สถานศึกษาได้จัดทำและพัฒนานวัตกรรมเชียงของ เอ็น เอฟ อี เพื่อใช้ในการบริหารจัดการ ส่งเสริม และจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อลดภาระงานของครู ผลสำเร็จของการพัฒนานวัตกรรม ทำให้สถานศึกษาได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ นวัตกรรมการบริหารจัดการ เชียงของ เอ็น เอฟ อี โครงการ Innovation of Thai Education นวัตกรรมการศึกษา พัฒนาการศึกษาจังหวัดเชียงราย จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงราย และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้มีการต่อยอดนวัตกรรมจากเชียงของ เอ็น เอฟ อี สู่แอปพลิเคชัน ซี เค Smart โดยการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ Digital Learning Platform เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา เชื่อมโยงภารกิจหน้าที่ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime การบูรณาการระบบการบริหารงานภายในองค์กร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และลดระยะเวลาในการดำเนินงาน โดยใช้นวัตกรรมและสื่อสังคมออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชันเชียงของลิฟต์ของห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงของ แอปพลิเคชันส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้หนังสือไทย ระบบ ไอ ที ดับเบิลยู ห้าหนึ่ง ระบบทะเบียนผู้เรียนของสถานศึกษา โดยมีการรายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษา ผ่านระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างต่อเนื่อง เป็นต้น นโยบายที่ สอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง นโยบายที่ สองจุดหนึ่ง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต สถานศึกษาได้พัฒนานวัตกรรม แอปพลิเคชัน ซี เค Smart ประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ซึ่งช่วยให้การจัดการข้อมูลการเรียนการสอน การติดตามผลการศึกษา การสื่อสารระหว่างผู้เรียนและผู้สอน รวมถึงการจัดการทรัพยากรต่างๆของสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา นโยบายที่ สองจุดสอง ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่หลุดระบบการศึกษา ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย สถานศึกษาได้มีการสำรวจ ค้นหาผู้เรียนที่หลุดระบบการศึกษา รวมทั้งหมด สองร้อยสามสิบ คน แยกเป็นชาย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน หญิง หนึ่งร้อยเก้า คน มีกระบวนการค้นหาและช่วยเหลือผู้เรียนที่หลากหลาย เช่น การติดตามข้อมูลผู้เรียน การติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง การจัดโปรแกรมการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่น การให้คำปรึกษา การจัดกิจกรรมเสริมสร้างแรงจูงใจ และการทำข้อตกลงความร่วมมือ Zero Dropout ร่วมกับโรงเรียนในระบบเพื่อส่งผู้เรียน เป็นต้น นโยบายที่ สองจุดสาม จัดให้มีโรงเรียนคุณภาพอย่างน้อยหนึ่งโรงเรียนต่อหนึ่งอำเภอ สถานศึกษามีการประเมินคัดเลือก ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลต้นแบบ ห้า ดี Premium ในระดับอำเภอ ตามเกณฑ์มาตรฐาน ห้า ด้าน คือ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลครึ่ง มีการส่งเสริมสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนในระดับต่างๆ ให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีการปรับวิธีการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนในแต่ละกลุ่ม สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดี และช่วยให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจเนื้อหาวิชาการได้ง่ายขึ้น ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ หรือ เอ็น เน็ต ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกสาระวิชา นโยบายที่ สองจุดสี่ พัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม ส่งเสริมการคิดอย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ให้ความสำคัญกับระบบการแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิตการศึกษา โดยสถานศึกษาได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมแนะแนวและให้คำปรึกษา ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัวและสังคม พร้อมทั้งบริการตรวจสุขภาพใจ และครูได้รับการอบรมให้มีความรู้ในด้านการให้คำปรึกษาแนะแนว ตลอดจนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้กับผู้เรียน และกิจกรรมทักษะชีวิต กิจกรรมพัฒนาสังคมและชุมชนให้แก่ประชาชน นโยบายที่ สองจุดหก พัฒนาทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริงของผู้เรียน มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ Learn to Earn สถานศึกษามีการส่งเสริมอาชีพ จบแล้วมีงานทำ จัดกิจกรรมฝึกอาชีพ เก้า อาชีพ เก้า มงคลชีวิต กิจกรรมการทำพวงกุญแจดอกทิวลิปจากเศษผ้า ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อจัดกิจกรรมมอบของขวัญปีใหม่ให้แก่ประชาชน กิจกรรมสคส ปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงงานมหกรรมวิชาการ ส่งเสริมการมีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงราย และโครงการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ ทักษะชีวิต และทักษะพัฒนาอาชีพ สานตะกร้าจากเส้นพลาสติก เป็นต้น นโยบายที่ สองจุดแปด ส่งเสริมให้มีกระบวนการสร้างความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงของ ได้ดำเนินการเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน โดยมีระบบจัดการที่ครอบคลุมทุกด้าน เช่น การจัดทำแผนป้องกันภัยพิบัติต่างๆ การรณรงค์ประชาสัมพันธ์ จัดกิจกรรมโครงการให้ความรู้แก่ผู้เรียน และประชาชนในพื้นที่ การจัดกิจกรรมให้ความรู้ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข รวมถึงการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยภายในสถานศึกษา มีการจัดทำแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยการประสานความร่วมมือกับเครือข่าย อบรมและพัฒนาครู บุคลากร และผู้เรียน ผ่านกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และชมรม To be Number One ศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น กีฬาสีต้านภัยยาเสพติด และกิจกรรมลูกเสือจิตอาสา ยุวกาชาดบำเพ็ญประโยชน์ และได้จัดอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะที่จำเป็นให้กับทั้งครูและผู้เรียน เช่น การป้องกันภัยจากภัยพิบัติ การป้องกันและรับมือจากยาเสพติด การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนและความปลอดภัยออนไลน์ รวมถึงการอบรมด้านการดูแลสุขภาพจิตของผู้เรียน เพื่อให้ครูสามารถให้คำปรึกษาและดูแลผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นโยบายที่ สองจุดเก้า สร้างโอกาสให้คนทุกช่วงวัยเข้าถึงการศึกษาและฝึกอบรมอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ ตั้งแต่การศึกษาปฐมวัยจนถึงการศึกษาตลอดชีวิต พร้อมการพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี การอ่าน การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล และทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต และการเตรียมความพร้อมเพื่อการประเมินสมรรถนะนักเรียนมาตรฐานสากล ได้สร้างโอกาสให้คนทุกช่วงวัยได้เข้าถึงการศึกษาและฝึกอบรมอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ โดยการออกแบบโปรแกรมการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นและหลากหลาย เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนในทุกกลุ่ม เช่น การเปิดหลักสูตรสำหรับผู้เรียนทุกวัย ที่สามารถเลือกเรียนได้ตามความสนใจและความต้องการ การฝึกอบรมอาชีพ และพัฒนาทักษะเฉพาะทาง การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน เช่น แอปพลิเคชัน การอบรมผ่านระบบออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ได้ทุกที่ทุกเวลา โดยไม่จำกัดอายุ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะอาชีพที่จำเป็น เช่น ทักษะด้านการใช้เทคโนโลยี การคิดและการแก้ปัญหา การสื่อสารและการทำงานร่วมกัน ความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นผู้นำ รวมถึงทักษะการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้สามารถปรับตัวและเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเสริมสร้างอาชีพระยะสั้น เป็นการพัฒนาทักษะจำเป็นเฉพาะทาง โดยมุ่งเน้นการฝึกอบรมที่ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน เช่น หลักสูตรการฝึกอบรมด้านเทคโนโลยี การออกแบบกราฟิก การพัฒนาทักษะการทำอาหาร เป็นต้น นโยบายที่ สองจุดสิบ นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ มาช่วยในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล และการพัฒนาทักษะภาษาต่างประเทศ สถานศึกษาได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบ เช่น หนังสือเสียงที่ช่วยให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้สะดวกทุกที่ทุกเวลา แอปพลิเคชัน ซี เค Smart ที่ช่วยให้ครูและผู้เรียนสามารถเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แอปพลิเคชัน ซี เค Library เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดอบรมโครงการค่ายบูรณาการ สร้างการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อเสริมทักษะการใช้งานเทคโนโลยี ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยส่งเสริมการเรียนการสอนในรูปแบบที่ทันสมัย และสามารถตอบโจทย์การเรียนรู้ในยุคดิจิทัล นโยบายที่ สองจุดสิบเอ็ด ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุข และนโยบายสุขาดีมีความสุข สถานศึกษาได้ดำเนินการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุข โดยการสร้างสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและสนุกสนาน มีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะทั้งในและนอกห้องเรียน เช่น กีฬา ศิลปะ และกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อสร้างความสุขให้กับผู้เรียน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครู และการให้คำปรึกษาด้านจิตใจ รวมถึงการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นพัฒนาทักษะชีวิต ดำเนินการตามนโยบายสุขาดีมีความสุข โดยศูนย์การเรียนรู้ทุกแห่ง ปรับปรุงห้องน้ำให้มีความสะอาด ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัย และสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมสุขภาพ ทางร่างกายและจิตใจของผู้เรียน จากการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ที่สะท้อนผลลัพธ์สู่คุณภาพผู้เรียน ครู ผู้บริหาร และสถานศึกษา ที่มาจากการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ในการก้าวเข้าสู่องค์กรแห่งการเรียนรู้ สู่นโยบาย เรียนดีมีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน อำนวยการผลิตโดย นางวาสนาวิชัย ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงของ คณะครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงของ